ดีค่ะเข้าสู่ช่องป้าคำใสกกอกนะคะ
การสะสมนะครับ ดูกลองเทียน ท่านก็พระใหม่สี่รูปเหมือนเดิมนะครับประจำพระอาจารย์ตัวนะครับ
วันนี้พระมา
วันศุกร์ครับแล้วก็พระปัญญา
บางจุดก็ท้องฟ้าสดใสนะครับบางจุดก็มีเมฆบัง นะครับมาใส่บาตรร่วมกันเด้อ FC ทุกท่านนะครับผม
อุ้ย
อิชิตังปฏิ
นอนอยู่
โสสตุสเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา
คือกันบอกว่าไม่เก็บของเฮานอนห้อง นี่เขาหาไปฟังเฮาอยู่แหกันไม่ได้ไหลอยู่
จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง
กันเว้านะ มาเก็บของเฮาห้องนอนห้องที่สอง
ที่ใส่บาตรเรียบร้อยแล้วครับผมนะสาธุสาธุสาธุร่วมกันนะครับ
เปิดตู้เย็นซื้อ
โอ้บ่ได้ดมของคุณแม่ครูเนาะ
มาเก็บของห้องที่สองนะห้องนอนห้องที่สอง
เดิน วัดนะครับก็
ไม่พอใจไม่ได้ดมผ้า
หายไปเลยกัน
เขาเรียกอะไรจีวรใช่ไหม
ไม่พอใจบอก
เออทุกวันต้องได้ดมไง
คิดว่ากันไลดี
เออทุกวันต้องได้ดมสักนิดนึง
เว้าว่ามันจะซัดเว้านี่ขนาดนี้ได้ไหลดีแล้วมันห้องนอนห้องที่สอง
เยอะนั่นแหละ เดี๋ยวกินข้าวแห้งซะก่อน
ก็สอบถามเลยครับ คุณจะไป
เออเห็นอยู่เว้าว่ามันลืมให้ได้เมียเท่านี้เออ
ไปดูหมอลำซิ่งหรือไป
เดี๋ยวพี่เสือจะไปป้อนขนมพี่มิ่งก่อนนะฮะ
ไทย แต่งตัวรอขนาดนี้
มิมิ่งมามากินขนมมามากินขนมมา
เออมันอาย เออ
เสือป้อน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 
เออเอาไว้เพิ่นเนี่ย
เออพาแล้วก็เท
มีพุทธธรรมดา
เสือป้อนเสือป้อนเสือป้อนอยากกินขนมอยากกินขนม
อันว่าแกงแบบนี้คอยสิไปมาลำซิ่งนี่นี่เด้
มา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 เสือป้อนเสือป้อน
คอยสิไป บุญไปงานบุญไปหยัง
กันโกเขาเทส่ง
อู้ขนมหอมจังเลยอุ้ยอุ้ยอร่อยอร่อยอร่อยอู้
ลูกผู้เสกับพ่อ
แป๊บเดียวหมดแล้วนะฮะ
แต่งตัวดีมากเลย
เตรียมขนมมา5 อันนะฮะพระสงฆ์มา4 รูปหมดแล้ว หมดแล้วอ่ะเดี๋ยวเสือเอามาให้ใหม่
มันเฮาแล้วก็เก็บให้ รู้อ๋อ
โอเคนะ
ถ้าเกิดไม่มี
อย่างงอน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 
เนี่ยที่ไทยบ้านนอก
เดี๋ยวมาให้ใหม่
อะไรสักอย่าง
ในกับขึ้นใน
โอเคนะเดี๋ยวเอาให้ใหม่เดี๋ยวเอาให้ใหม่
ฝนกำลังเริ่มลงเม็ด
มี
นับได้ 3เม็ดแล้ว
เหลือแค่อันเดียวไง
หัวเขาเองเลยนั่นน่ะ
นับได้3 เม็ดแล้ว
ใน
นะโอเคนะเดี๋ยวว่ากันนะเดี๋ยวเสือมาให้ใหม่นะ
ขอ
หน้ารอรอก่อนเดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเอาขนมมาให้อีกเลยทำหน้ารอรอก่อน
จากคุณฟ้าไก่
ทำหน้ารอรอ
สุภาพไป
หน้ารอรอก่อนทำหน้าดีๆเร็วทำหน้าดีๆไม่สนใจแล้ว
ฟ้า แต่ว่าคุณสุภาพ ไม่น่าคบเลยนะ
ขนมแค่อันเดียวน้อยใจ
คนเรามันอยู่ที่
บายไปแล้วนะไปแล้วนะไปแล้วนะ
อยู่ที่ไหนอยู่ที่หัวนม
อยู่ที่จิตใจอยู่ที่ ตั้งคิดตั้งอ่านเนาะ ตั้งอกตั้งใจไปเถอะนะครับสวัสดีครับสวัสดี
ไหวก่อนนะ
สวัสดีครับ Good morning
ครับ ครับพูดนะ ประมาณนี้ครับก็ทักทายพี่น้องกันตอนเช้าเนาะ
หายไปไหนมาครับ
ก็ อยู่นี่แล้วยังไม่มาไม่ไหน
เมื่อวานไม่เห็นพี่
เมื่อวานไม่เห็น
ครับผม จะประมาณนั้นแหละพี่น้องโอ้ดอกไม้งามเลยเนาะ
เอองามดีๆไว้ดอกไม้
ชื่อได้เนาะ
เออ
เสือ
ดอกสวย
แจ๋วเสือเลยสุดยอดนะครับเสือพาไปแมงทับพลูนะครับ นายโพธินะครับแล้วก็ที่เรื่องของทูพูดมาแต่ไกลพูดนะพูดนะ ครับผม
คุณกลัวอะไรครับผม
หนูนาพาไปดู
คุณกลัวอะไรครับ
นั่นนางไม้
ก็อยากไปขอความช่วยเหลือเพื่อนอยู่แล้วมึงนะ
กิจการกำลังไปได้ดีกับร้านกาแฟ
ครับผม เพื่อนได้ ว่า
ได้มันมีกิจการหลายอย่างนะไทยบ้านนอก เมื่อวานเปิดร้าน
ท้องฟ้า บนภูหลวงก็
เปิดร้านนวด
สีครามขาวค่ะ
ครับหลายอย่าง
ครามเทานะคะ แล้วก็ ลมเย็นเย็นนะคะ ลมโปรยๆมานะคะ นี่ค่ะ ท้องฟ้าเป็น ครามขาวนะคะ ก้อนเมฆก็เป็นหย่อมๆค่ะ นี่ค่ะ ก็
ลงเม็ดแล้วด้วยนี่ทุกคน ลงเม็ดมาแล้ว2 เม็ด
มองไปทางบ้านกกตูมก็ฟ้าครึ้มครึ้มนะคะ มองไปทาง ภูเขาเหล็กไฟก็ ท้องฟ้าขาวกระจ่างนะคะ สีคราม สีครามมีเมฆ เป็นหย่อมๆนะคะ ครับ
บอลอะไรคุณกินอะไร
วันนี้จะไปทางไหนคือแต่งตัวหล่อแท้
ครับ
อยู่นี่แล้ว
อะไรครับ
เหรอ
สวัสดีครับพี่พงษ์ครับ
ยังเช้าอยู่ยังไปไม่ได้
โอ้แต่งตัวอุ้ย ชะมัดเลยวันนี้
มอไซค์ยังเยอะอยู่
ไอ้เปียก็วิ่งนะคะ
กินกลางปูนครับบรรยากาศหน้าบ้านลุงเช้าเช้าสวยดีเนาะ นะ สบู่กาแฟเลยใช่เลยทุกคนเนาะ เป็นความ นะคุ้นชินเนาะเป็นภาพจำที่เราร่วมเลยที่
เริ่มเดือนเมษายน
ไม่ซักผ้านะฮะ เพื่อพายุเข้านะ 1-13 นะแถว เพราะฉะนั้นเราก็จะได้รู้ตัวว่าไม่ต้องซักผ้านั่นเองครับ
ปกติโดยทั่วไป
ว่ามีตกทุกปีนะครับ
คุณมังกร สวัสดีครับ
สวัสดี FC ตอนเช้านะคะ อารมณ์พัด บรรยากาศนะคะ ลมเย็นๆ นะคะ โอ้โห อารมณ์ก็ดีนะคะ วันนี้เนาะ ลมเย็นๆ โชยมานะคะ ก็ท้องฟ้าเป็นสีอึมครึมนะคะ วันนี้เป็นสีอึมครึมเนาะ สงสัยจะแดดจ้าหรือว่าฝนจะตกเนาะวันนี้นะคะ ก็มองไปทางภูผาเฮียก็แสงสว่างนะคะ ภูหลวงก็จะอึมครึมครึ่งหนึ่งนะคะ ปู่เราก็สง่าผ่าเผยนะคะ ก็ กราบปู่ปาริจิตแล้วก็ปู่ยศสุวรรณนะคะ ปกปักรักษาเนาะ เจ้าแม่โสระพีโสระดาด้วยนะคะ ขอกราบขอไหว้นะคะ ก็ <coughs> ลมเย็นๆ นะคะ เดินตามถนนนี่ก็ลมเย็นๆ เดี๋ยววันนี้จะไหว้ปู่นะคะ จะไหว้ปู่แล้วก็ไหว้ย่าโสระพีโสระดาเนาะ วันนี้วันพระหรือเปล่าเนาะ โอ้ วันพระนะคะ เดี๋ยวจะเอาพวงมาลัยมาไหว้นะคะ ก็ขอให้ร่ำๆ รวยๆ กันนะคะ วันนี้ FC ลุงพลป้าแตน FC ทุกคนนะคะ ขอบพระคุณมากๆ ฝากช่องป้าคำใสกกอกหน่อยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม ฝากดูคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆ ค่ะ